อื่นเรามาแบบว่านะทบทวนกันนิดนึงเกี่ยวกับพื้นฐานของวิชานี้นะเริ่มต้นเลยโลกสังคมมีกี่สาระจ้ะเด็กๆโอ้โหร้อยสาระตกใจเท่าไหร่โลก ห้าสาระนะคุณครูมาวันนี้เนี่ยนะจะมารับผิดชอบเพียงแค่หนึ่งสาระครึ่งเท่านั้นนักเรียนนะก็ถือว่าไม่เยอะนะไม่ไม่เยอะให้นักเรียนนะทีนี้ก็เราก็จะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยลูกสาระแรกที่เราต้องเรียนคือ ศาสนาโลกนะศาสนาสากลนะซึ่งเรื่องนี้คุณครูจะเป็นคนที่รับผิดชอบแต่ต้องเข้าใจว่าพื้นฐานของวิชานี้เนี่ยนักเรียนนะศาสนานั้นเนี่ยเรียนแล้วมักจะทำไมโลก บรรลุนะเดี๋ยวนี้เราจะต้องบรรลุนักเรียนนะเน้นหลักธรรมเป็นสำคัญเป็นหลักให้นักเรียนนะจากนั้นโลกสาระที่สองคือ เราเราเราไม่ต้องเรียนก็ได้เรียนคือเราไม่ต้องเรียนตามลำดับก็ได้อะไรก็ได้ลูกอันที่สองคือ คิดหนักมากอะไรโลก เศรษฐศาสตร์อ่ะเศรษฐศาสตร์ได้อุปสงค์อุปทาน demand supply จำได้ใช่ไหมโลกนะความต้องการซื้อความต้องการขายใช่ไหมโลกอันนี้ก็เรียนจบไปเรียบเรียบร้อยแล้วโอเคให้นักเรียนนะสาระที่สามโลก สาระที่สามเป็น ภูมิศาสตร์โอ้โห เด็กๆนะสาระนี้ถือว่าง่ายไหมโลก เกี่ยวกับอะไรโลกเรียนตั้งแต่ประเทศไทยนะไปถึงระดับอะไรโลกถึงระดับโลกนะเรียนหมดเลยให้นักเรียนนะพื้นฐานนะการกำเนิดโลกต่างๆอู้เหมือนวิทยาศาสตร์มากนะสาระที่สี่โลก สี่เป็นประวัติศาสตร์นี่แหละคุณครูต้องรับผิดชอบส่วนหนึ่งนักเรียนนะคือส่วนที่เป็นพื้นฐานประวัติศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์ไทยนั้นซึ่งถือว่าก็ไม่ยากนะลูกนะสาระสุดท้ายโลก สุดท้ายเป็น อะไรอะไรอะไรลูกนะ ไสยศาสตร์ไม่มีโลกไสยศาสตร์นะการปลุกเสกกุมารทองไม่มีอันสุดท้ายเป็น หน้าที่พลเมืองถูกต้องนะนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนักเรียนนะวัฒนธรรมรู้จักไหมเอ่ยนักเรียนคุณครูเนี่ยมีสไตล์การสอนยังไงลูกนะก่อนอื่นเนี่ยนะเข้าใจคุณครูนิดนึงว่าเราจะพยายามเปลี่ยนสังคมเนี่ยที่มันเป็นเรื่องยากให้มันกลายเป็นเรื่องอะไรโลก ให้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะเราพยายามมองอะไรให้มันง่ายขึ้นจากที่มันอะไรโลกอะไรมันยากๆมากอย่างเช่นความหมายของคำว่าวัฒนธรรมอันนักเรียนถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยจำความหมายคำว่าวัฒนธรรมจำจากอะไรโลก อ๋อบอกว่าคนบอกว่าคุณน้องคะสังคมเนี่ยจำเป็นต้องใช้การจำหรือเปล่านักเรียนบางคนบอกว่าคุณครูขอบอกเลยนะว่าการจำเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งถ้าเกิดเราจำได้นักเรียนนะมันจะขยายความกลายเป็นอะไรโลกนะเป็นการคิดวิเคราะห์ได้ถ้าเกิดบางคนมาแบบสมองว่างเปล่าถามว่าการวิเคราะห์จะเกิดไหม ไม่เกิดแน่นอนนะนักเรียนอ่ะลองลองดูตัวอย่างวัฒนธรรมคืออะไรโลก โอ้โหฟิตมากความความหมายนี้ต้องรู้แน่ๆใครเป็นคนสร้างขึ้น มนุษย์เป็นคนสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะความหมายบางครั้งเนี่ยยืดเยื้อยาวนานย่นเยอะมากคุณครูก็เลยหาวิธีการที่แบบว่าทำยังไงให้มันกระชับที่สุดแล้วเราจะมาดูความหมายเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างการแปลสิ่งที่ยากให้ง่ายขึ้นคุณครูจะสอนเรื่องวัฒนธรรมสมมุตินะลูกนะได้เป็นแค่ตัวตัวอย่างคุณครูจะนึกถึงสิ่งหนึ่งที่คิดว่านักเรียนทุกคนต้องรู้จักแน่นอนคือ เลิศอะไรลูก ส้วมเห็นไหมนักเรียนแค่ส้วมอย่างเดียวความหมายว่าทำมาครบถามไปหนึ่งโลกถ้าเป็นคนในสมัยก่อนเนี่ยนักเรียนนะวันนี้คุณน้องเปิดตัวด้วยคำว่าอะไรโลก ส้วมนะเป็นสิริมงคลมากนะลูกนะโอเคนะถามนิดนึงคนสมัยก่อนต้องการจะไปปลดทุกข์ไปที่ไหน คิดหนักมากเข้าอะไรโลก เข้าป่าใช่ไหมถ้าผู้หญิงเรียกว่าไปทำอะไรโลก เด็ดเด็ดดอกไม้ถ้าผู้ชายโลก ทิ้งทิ้งระเบิดเออแรงแรงมากเห็นภาพไหมนักเรียนโอเคนะคุณครูเนี่ยสร้างความหมายคำว่าธรรมโดยใช้ส้วมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนักเรียนพัฒนาการต่อมาจากการเข้าป่าไปไหนต่อโลก เริ่มไหนไม่รู้เริ่มมีรูปร่างเริ่มชัดชัดเจนขึ้นขุดหลุมใช่ไหมโลกนะขุดหลุมเสร็จปุ๊บเอาไม้ทำไมจ๊ะพาดเสร็จปุ๊บแล้วค่อยๆทำไมโลก หย่อนลงไปนักเรียนโอเควันดีคืนดีทำไมโลกไม้พังพินาศปุ๊บลงไปอยู่ในกองอะไรโลก ถูกต้องนะฮะนักเรียนจะกลายเป็นคุกกี้โอเคฮะนักเรียนนะพัฒนาการต่อมาโลกของการเข้าห้องน้ำของคนเราจะกลายมาเป็น คิดว่านักเรียนทุกคนต้องรู้จักแน่นอนโลกคุณน้องอาจจะวาดไม่ค่อยงามนะจ๊ะนักเรียนวื้อตรึบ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 ไม่ใช่เต่าทองโลก อันนี้คืออะไรจ๊ะเด็กๆคอคอห่านถูกต้องฮะนักเรียนส้วมชนิดนี้นะฮะนักเรียนนะต่อไปในอนาคตเนี่ยมันกำลังจะทำไมโลกสูญพันธุ์เพราะว่าจะมีพรบเกี่ยวข้องกับ สุขภาพอนามัยตัวใหม่คือพรบส้วมออกมาว่าให้ทำไมโลก เลิกเลิกใช้เพราะฉะนั้นนักเรียนแต่ละคนต้องมีการเปลี่ยนโดยการทำไมจ๊ะยกเข้ามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่อไปมันจะมีค่ามหาศาลนะฮะนักเรียนโอเคนี่คือเป็นนะสำหรับนะส้วมที่เห็นตรงนี้เป็นจุดอะไรโลกจุดชูด อะไรว่านะจุดชูดตอบครูใครเป็นคนสร้างส้วม อี ที มนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์โลก มนุษย์เห็นป่ะมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะฮะนักเรียนมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นความหมายตรงกับคำว่าอะไรเลยโลก วัฒนธรรมมนุษย์เป็นคนสร้างโอเคแล้วคุณครูก็มีประสบการณ์เกี่ยวเกี่ยวกับส้วมที่แบบว่าเจอมาเป็นประจำโลกมีโอกาสได้เข้าไปนะแห่งหนึ่งเดินเข้าไปเกิดความตกใจลูกเพราะว่า นึกว่าเป็นประติมากรรมธรรมชาติมันเข้าแล้วมันไม่ยอมกดรูปเป็นรูปนี้จ้าแบบว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะหมุนทวิตเลย นี่แล้วมียอดตรงกลาง เข้าไปภาวะแรกคือช็อก โอเคนะไปตามแม่บ้านมาจัดการอีกก้อนนี้ไปอีกวันหนึ่งเวลาเดียวกันเข้าใจว่าเป็นคนเดิมเป๊ะคนเดิมเป๊ะนักเรียนสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประหลาดจากเดิมเพราะว่าเธอสามารถสร้างประติมากรรมเป็นรูปนี้ได้ดู หมุนเสร็จปุ๊บแล้วเว้นระยะ แสดงว่าเธอมีระบบอะไรโลกไฮดรอลิกในการเว้นระยะและปล่อยจุดออกมาเห็นไหมโลกเป็นเครื่องหมายอะไรโลก question mark คราวนี้ละแตกฮือเลยคนแห่มาถ่ายรูปบันทึกไว้แล้วส่งให้เพื่อนเป็นการส่งต่อถึงอะไรโลกส่งต่อวัฒนธรรมระหว่างกันนะฮะเห็นไหมนักเรียนโอเคอันนี้แค่ชิวๆสำหรับความหมายเริ่มต้นยังไม่หมดนักเรียนนะทีนี้เนี่ยคุณน้องได้เจอส้วมบางบางส้วมนักเรียนอาจจะเคยสัมผัสลงไปนั่งแล้วเนี่ยสายชำระเนี่ยนักเรียนนะความรุนแรงของมันเนี่ยนึกว่าใช้เครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งสาย คือแรงมากนักเรียนกดเนี่ยนะเวลาสายชำระกดปื๊ดนะฮะนักเรียนนะทะลุเลยโลกก็คือแบบว่า คงคงไม่ต้องบอกว่าอะไรทะลุแต่สิ่งที่มันไปติดอยู่ตรงฝาผนังเนี่ยอลังการกว่า มันคือภาพตอนที่ปูนยังไม่แห้งถ้าเป็นศัพท์ของสังคมจะเรียกว่าภาพ เฟส เฟสโกแต่นี่เป็นอุนจิโก เพราะว่ามันมาจากอุนจิที่ไปติดผนังแม่บ้านขัดแบบมโหฬารมากนักเรียนนะกว่าจะจัดการได้เด็กๆพัฒนาการต่อมาของส้วมโลกกลายเป็นอะไรโลกอาจจะว่าไม่งามนัก อุ๊ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ชามอะไรโลก โอ้กลายเป็นชักโครกปัจจุบันพัฒนาการล้ำลึกอลังการมากนักเรียนถามว่าส้วมมีพัฒนาการเห็นความเจริญของส้วมไหม เห็นนักเรียนวันนี้มีปุ่มมากมายมหาศาลอยู่ในชักโครกลองไปสัมผัสหรือยังนะนักเรียนถ้ามีโอกาสลองไปสัมผัสดูนะลูกนะหนูจะได้เจอกับประติมากรรมรุ่นใหม่เช่นมีปุ่มสัมผัสกดปื๊ดทำไมโลกน้ำพุ่งมโหฬารขึ้นมาบางคนไม่รู้เอ๊ะปุ่มอะไรกดโชะลงไปนักเรียนล้างหน้าเลยลูกนะสะอาดมากเข้าใจป่ะแล้วบางที่เนี่ยนักเรียนนะเขาให้ความใส่ใจกับการนั่งนั่งส้วมมากนะถ้าเที่ยวยุโรปห้องน้ำเนี่ยนักเรียนจะบอกว่าช่วงที่มันฤดูหนาวอุณหภูมิติดลบ และการนั่งลงไปบนฝาชักโครกเนี่ยความความรู้สึกแรกคือ เย็นแล้วทำไมลูกทุกอย่างที่เราเก็บมาทั้งหมดจะปล่อยลงไปเนี่ยมันไม่ออกนักเรียนนะบางประเทศมีปุ่ม warming อุ่น อุ่นก่อนอุ่นบริเวณก้นก็คืออุ่นตูดนะลูกนะแล้วนั่งลงไปรับรองว่าพลิ้วโอเคนักเรียนนี่คือความหมายง่ายๆของวัฒนธรรมที่มาจากส้วมมันคือสิ่งที่ใครเป็นคนสร้างตอบมนุษย์สร้างแสดงความเจริญของมนุษย์ไหม แสดงความเจริญของมนุษย์ตั้งแต่อะไรโลก อดีตจวบจนปัจจุบันเห็นนี่คือเป็นง่ายๆสำหรับส้วมและกลายเป็นความหมายของคำว่าวัฒนธรรมนะโอเคนะนี่คือเป็นตัวอย่างสำหรับวันนี้คุณครูและอาจารย์นักเรียนนะต้องมารับผิดชอบก็คือในสาระแรกก็คือศาสนาดูจากรูป นางคนซ้ายกับนางคนขวาใครหน้าตาดีกว่ากันคงตอบไม่ได้เพราะมันคือคนคนเดียวกันแต่อารมณ์ลูกอารมณ์อารมณ์อารมณ์เนี่ยซ้ายขวาอันไหนลดกว่ากันลูก ขวาหนูอยากเป็นซ้ายหรือขวาลูก ขวาขวานะฮะโอเคถูกลูกนะเพราะว่านี่คือเป็นกระบวนการเรียนที่ถือว่านักเรียนเนี่ยนะต้องมีกระบวนการเรียนต่อไปนี้ก็คือว่า เทคนิคแรกเลยคือรู้เขารู้เรา นะการเรียนสังคมที่ดีนักเรียนนะต้องรู้เขารู้เราอันที่หนึ่งต้องรู้ว่าเขาจะออกข้อสอบอะไรมาให้เราทำ มีกี่สาระนักเรียนนะรูปแบบข้อสอบเก่าๆเนี่ยมันออกอะไรบ้างนะข้อสอบอะไรที่เขาไม่ไม่ค่อยนิยมออกแล้วหรืออะไรกำลังเป็นเทรนด์ของข้อสอบวันนี้คุณครูจะมาช่วยชี้วัดให้นักเรียนนะอ่านจับประเด็น บางคนเรียนโดยวิธีการลอกคุณครูสอนเสร็จลอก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 อันนี้เป็นวิธีการเรียนที่ผิดนะเธอต้องมีการปรับตัวนิดหน่อยนะลูกนะคือฟังให้เข้าใจก่อนแล้วสื่อสารด้วยภาษาตัวเอง จะเขียนออกมาด้วยภาษาแบบว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องสื่อสารด้วยคำพูดตัวเองและดีสุดคือจะต้องถ่ายทอดแก่คนอื่นได้ เข้าใจยังถ่ายทอดแก่คนอื่นได้จะบอกว่าอย่าห่วงวิชานักเรียนนะเพราะมันคือเป็นบุญกับตัวเธอถ้าแกถ่ายทอดแล้วเขารู้เรื่องเนี่ยนักเรียนนะแสดงว่าเธอเนี่ยทำไมแล้วเข้าใจแล้วนะนักเรียนโอเคนะต่อไปลูกต่อไปต่อไปนะเอามาดูต่อผลสอบถ้าเกิดทำตามที่ครูบอกออกมารับรองว่าทำไมลูกประสบความสำเร็จแน่นอนนี่คือสำหรับในหน้าแรกของเราลูกไปต่อจ้า นะ เด็กๆข้อสอบเดี๋ยวนี้นะมันมีสอบมากมายมหาศาลแล้วรู้ไหมว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยรุ่นเธอถือว่าโชคดีสุดๆนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงวิชาหลักนะฮะคือเป็นสาระหลักจากแปดอะไรโลกแปดวิชาจะเหลือเพียงแค่ หกวิชารู้ตัวหรือยังนักเรียนนะ มันจะเอากลุ่มภาษามารวมกันนะลูกนะแล้วก็จะเป็นกลุ่มอะไรลูกกลุ่มวิทยาศาสตร์เนี่ยพวกนี้เนี่ยนะก็ถูกนำมาทำไมโลกถูกนำมารวมกันรวมทั้งคณิตศาสตร์ที่สำคัญคือจะมีวิชาเกิดใหม่มันก็ไม่ใช่เกิดใหม่หรอกแยกมาจากสังคมก็คือเป็น อาเซียนนักเรียนเกี่ยวกับอาเซียนนะเกี่ยวกับโลกเพิ่มขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งตัวซึ่งถือว่าเป็นตัวใหม่แล้วจากแปดเนี่ยจะเหลือเพียงแค่หกเท่านั้น โอเคนั่นนี่คือเป็นอนาคตนะฮะนักเรียนที่มันจะเกิดขึ้นแต่เรามองวันนี้ก่อนที่เราจะต้องสอบเนี่ยนักเรียนข้อสอบถ้าเกิดเป็นวิชาพื้นฐานเจ็ดวิชาโลก เจ็ดพื้นฐานวิชาพื้นฐานเจ็ดวิชาสังคมออกกี่ข้อ โอ้โห ความรู้เตรียมพอมาก รู้เขารู้เราตอนนี้คือยังไม่รู้เขาแต่ก็เริ่มเริ่มจะจะรู้แล้วโลก สังคมออก ห้าสิบนะฮะนักเรียนนะสำหรับในสาระแรกของคุณครูคือศาสนา ศาสนาจะออกก็คือ สิบ ข้อ นะสิบ ข้อ ประวัติศาสตร์ก็คือ สิบ ข้อเหมือนกัน แต่คุณครูเนี่ยรับผิดชอบเพียงแค่ครึ่งเดียวนะเพราะก็ประมาณห้า ห้าข้อเท่านั้นนะฮะนักเรียนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้แล้วว่าข้อสอบอันแรกก็คือเป็นสำหรับนะวิชา เจ็ด วิชา พื้นฐาน เจ็ด วิชาสำหรับ O-NET นักเรียน O-NET โลกนะข้อสอบเนี่ยคุณครูจะออกสาระละ สิบสามบวกสาม คือ สิบหกนะก็คือจะออกในลักษณะคือ หนึ่งคำตอบ เลือกทั้งหมดเนี่ยนักเรียนนะก็คือ หนึ่งคำตอบเป็นข้อสอบปรนัยนะมีเพียงแค่คำตอบเดียวเป็นคำตอบใน สิบสาม ข้อแรกนะนักเรียนอีก สาม ข้อจะมี สองคำตอบ โอเค เพราะตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วว่าข้อสอบว่ามันจะมายังไงนะลูกนะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนสังคมเนี่ยนะตามพื้นฐานวิชา มันจะมีโซน happy คือเรียนแบบอุ้ยสนุกสนาน นักเรียนนะปาร์ตี้สุดๆ อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนที่แบบโอ้โหบรรลุอรหันต์แหง นักเรียนเข้าใจไหมนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดทำใจการเรียนจะมี สอง อารมณ์นะลูกนะ เพราะอันไหนเป็นสาระพยายามเก็บให้ได้มากที่สุด เริ่มต้นมาเลยลูกนะ รูปแบบข้อสอบจบเรียบร้อยนะลูกศาสนาโลกนะศาสนา ถ้าเราจะทุ่มน้ำหนักทั้งหมดดูจากบนจอ จะเห็นว่ามันจะมีโหมดที่เป็นศาสนาสากล นะฮะนักเรียนนะศาสนาสากลนะลูกนะ โซนนี้เนี่ยออกน้อยนิดนึงนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกนะส่วนที่เหลือเนี่ยนักเรียนก้อนใหญ่มโหฬารมากอยู่ที่เท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเวลาจำกัดนักเรียนจะเลือกทุ่มอันไหน พุทธศาสตร์ ถูกไหมนักเรียนต้องเลือกทุ่มพุทธศาสนาก่อนอันอื่นเลยเป็นลำดับแรกนักเรียนนะเก็บตัวนี้ให้ดีแล้วเก็บให้หมดจะบอกว่าคุ้ม บางปีนั้นหนูเชื่อไหมลูกจากทั้งหมดเนี่ยนะสิบหกข้อของข้อสอบ O-NET พื้นฐานศาสนาสากลออกสองข้อ คุ้มไหม คิดว่ามันก็สองสองข้อเนี่ยนักเรียนนะถ้าเกิดเรามีเวลาน้อยจริงๆเนี่ยคิดว่ามาเอาก้อนนี้ดีกว่านักเรียนนะคะแนนที่เหลือทั้งหมดจะเป็นก้อนมโหฬารมากๆโอเคเอามามาดูนิดนึงนะโลกสำหรับเรื่องที่ออกบ่อยๆศาสนาสากลทางด้านซ้ายบอกเอาไว้แล้วพื้นฐานศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกเคลียร์มั่นใจว่าตอบได้ นักเรียนองค์ประกอบศาสนามีอะไรบ้างตอบครูโลกณวันนี้แล้วเนี่ยเริ่มต้นจาก ฟิตมากศาสดาตามด้วย คัมภีร์ตามด้วย นักบวชอ่ะเลิศนักเรียนยังไม่หมดโลกตามด้วย อะไรนะลูกนะสัญลักษณ์อะได้อยู่มีอะไรอีกโลก อะไรลูกนะพิธีกรรมได้ไหมก็ได้อยู่ให้นักเรียนองค์ประกอบพวกนี้ทุกคนในห้องนี้เนี่ยคิดเลยว่าได้ไม่แตกต่างกันหมดเข้าใจป่ะแต่ที่ข้อสอบจะออกอ่ะมันออกอะไรมันออกลักษณะเด่นที่เธอพูดมาเมื่อสักครู่นี้ อะไรมีจุดเด่นของแต่ละศาสนาเช่น ศาสนาอะไรที่เชื่อว่าเทพเจ้าเป็นคนสร้างศาสนาขึ้นตอบ อะไรโลก อิสลามใช่เหรอโลกพระเจ้าสร้างอิสลามขึ้นเหรอโลก อ่ะคิดอ่ะคิดโลกอ่ะใช่ใช่แน่นะคะยังไม่หมดใช่ไหมโลก จะครบแล้ว เธอไล่ครบทุกอันเลยเหรอโลกนะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นคนที่สร้างขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ปรากฏนามศาสดาได้แก่ พราหมณ์ฮินดูเห็นไหมนักเรียนนะจุดเด่นมันมาแล้วต่อไปศาสนาอะไรที่ไม่ต้องอาศัยเพศที่เป็น บรรพชิต ไม่ต้องอาศัยเพศบรรพชิตนี่ก็เป็นในเรื่องขององค์ประกอบศาสนาตอบโลก ทางขวาทางขวาทางขวาตอบว่า อิสลามแล้วนิกายใดของศาสนาคริสต์ที่ไม่ต้องอาศัยบรรพชิตเช่นเดียวกัน อะไรโลก โปรเตสแตนต์โอ้โหได้เลยนักเรียนแล้วนิกายอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นการต่อต้าน โปรเตสแตนต์เช่นเดียวกันเห็นไหมนักเรียนนี่คือถามจากองค์ประกอบและถ้าถามว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบอุปมาองค์ประกอบศาสนาเนี่ยนักเรียนนะอะไรเปรียบเสมือน แก่นแท้ หรือถ้าเป็นต้นไม้ก็หมายถึงแก่นอยู่ข้างในของต้นไม้เลยโลก คำสอนเพราะฉะนั้นทุกศาสนาเนี่ยสำคัญสุดคือคำสอนโอเคจำให้เรียนรู้นะสำคัญสุดคือคำสอนนะฮะนักเรียนโอเคทีนี้ก็คือเป็นสำหรับองค์ประกอบของศาสนาโลกนะก็คือถามไปเรียบเรียบร้อยแล้วนะนักเรียนทีนี้จุดเด่นจุดต่างของแต่ละศาสนานักเรียนนะต้องรู้นะลูกจุดเด่นจุดต่างของแต่ละศาสนาต้องตอบได้ตอบครู ศาสนาอะไรเนี่ยนักเรียนนะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมสุดๆพุทธอ่ะพุทธเนี่ยนะเรารับมาถามว่าเรารับมาจากใคร อะไรโลก พราหมณ์ฮินดูแสดงว่าเป็นต้นกำเนิดในเรื่องของเรื่องของกรรมแล้วทีนี้พุทธเชื่อว่ากรรมเนี่ยนักเรียนนะต้องเกิดจากการกระทำที่ เจตนาโอ้โหคุณครูเนี่ยนักเรียนนะเด็กๆเนี่ยนะทำกรรมอาจจะทำด้วยที่เราเนี่ยไม่รู้อย่างเช่นมีโอกาสได้ดูสารคดีหมีขั้วโลก โอ้โหนักเรียนหมีขั้วโลกรู้จักใช่ไหมโลกนั่งดูตอนเด็กๆอยู่ที่บ้านมันก็ตัวขาวๆแล้วมันก็ทำให้โลกกินอะไรโลก กินพิซซ่าไม่ใช่กินอะไรโลกกินปลาเป็นอาหารก็นั่งดูเฮ้ย มันน่าสนใจมากเข้าใจป่ะปรากฏว่าแมวที่บ้านอีเก่งชื่อเก่งเดินผ่าน แมวกับหมีมีขนเหมือนกัน กินปลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องพิสูจน์แล้วว่าแมวกับหมีเนี่ย มันมีความอะไรที่มันใกล้เคียงกันบ้างเคลียร์ตู้เย็น เอาตู้เย็นของตู้เย็นเอาออกมาเลยนักเรียนแล้วก็เคลมที่จับอีเก่งยัดตู้เย็นโลกจับเวลาห้านาทีก็นึกภาพเปิดออกมานักเรียนพื้นออกมาปุ๊บภาพที่ปรากฏคือมันนอนแหกขาสองข้างแล้วมันนอนพิงสบายนักเรียนไม่ออกไล่ออกจากตู้เย็นไม่ออกนี่คือปรากฏการณ์คือแมวขั้วโลกจากนั้นเวรกรรมตามถึงครูโลกตามถึงครูคือเริ่มหนาวแล้วอะคือถ้าเกิดเจออากาศหนาวเนี่ยจะทนไม่ค่อยได้นี่คือเวรกรรมที่เคยทำไว้ทุกวันนี้เปิดตู้เย็นปุ๊บอีเก่งกระโดดเข้าตู้เย็นเลยเป็นกิจวัตรประจำวันของมันนะนักเรียนนั่นนี่คือเป็นความที่เกิดขึ้นการสร้างกรรมยุคก่อนโอเคนักเรียนนี่คือเรื่องของกรรมนะฮะนักเรียนเข้าใจนะโลกมาดูต่อนะโลกต่อไปเป็นนักเรียนมูลเหตุการเกิด เด็กๆถ้าโลกนี้มืดสนิทอ่ะและมีเสียงปอกปอกครืดปอกปอกครืด นักเรียนคิดว่าสิ่งแรกที่เกิดขึ้นในหัวสมองเธอคือ ผีแกจินจินตนาการลึกล้ำมากนักเรียนนะลึกล้ำมากเอาก่อนน่าจะสรุปว่ามันคือผีอะความรู้สึกแรกคือ เอ๊ะ นั่นอะไร ใช่ไหมนักเรียนเสียงอะไรวะน่ะปอกปอกคืดแม่ค้าส้มตำหรือเปล่าเข้าใจไหมนักเรียนนะสิ่งแรกคืออะไรโลกความอะไรโลก เออเกิดเป็น question mark ขึ้นมาว่ามันคืออะไรก็คือเป็นความไม่รู้เข้าใจป่ะเด็กๆจิตใจมนุษย์เนี่ยนักเรียนรู้ไว้นะลูกนะปกติแล้วนะจ๊ะเวลาที่ ถ้าเราคิดอะไรเนี่ยมนุษย์ทุกคนชอบคิดไปในทางที่ติดลบหรือคิดไปในทางต่ำนะเขาเรียกว่าเป็นจินตนาการของมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มจากนั้นปุ๊บลูกโอ้โหมันต้องเป็นวิญญาณหลอนต้องเป็นผีจูออนมันต้องเป็นอะไรที่แบบมากมายมหาศาลอะไรตามมา ความกลัวเห็นป่ะความกลัวตามมาดังนั้นตอนนี้ได้แล้วนักเรียนนะรู้แล้วว่าสาเหตุแรกเลยเนี่ยนะของการเกิดศาสนาคือความไม่รู้หรือใช้คำว่าอะไรโลกนะอวิชชา จำไว้นะลูกนะเขาเรียกว่าอวิชชานี่ตัวนี้ โอเคเด็กๆตัวเล็กไปไหมเนี่ยแป๊บนึงขอขยายหน่อย นะเขาจะเรียกว่าอวิชชานะจ๊ะเด็กๆอ่าจากนั้นสิ่งต่อมาก็คือเป็นความอะไรโลกความกลัวนี่ตามมาเป็นอันที่สองจากนั้นมนุษย์จะเริ่มหาอะไรโลก หาที่พึ่งเพราะฉะนั้นยุคแรกคิดว่าอะไรทำให้เราหายกลัวเราบูชาสิ่งนั้น อะไรโลกจากความมืดสนิทพอสว่างปุ๊บ บูชาอะไรเลย บูชาไฟบูชาดวงอาทิตย์บูชาหลอดนีออนอันนี้คงคงไม่มีเป็นลัทธิใหม่เท่าไหร่บ้างนะโอเคนักเรียนนี่ก็คือเป็นนะสำหรับในเรื่องของมูลเหตุการเกิดจากนั้นเนี่ยพอคนเริ่มหาที่พึ่งปุ๊บมันจึงเป็นที่มาของการเกิดศาสนา จำให้ดีให้นักเรียนนะนี่คือเป็นสำหรับภาพรวมของเนื้อหานะนักเรียนต่อไปเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของแต่ละศาสนานี่พูดทั้งหมดเนี่ยนักเรียนออก หนึ่งถึงสาม ข้อ นะนะโอเคดูโลกสำหรับตรงนี้ จุดสูงสุดของพราหมณ์ฮินดูคือ นักเรียนตอนนี้มันต้องเป๊ะแล้วนักเรียนอะไรโลกจุดสูงสุดคนฮินดูต้องการจะไปยังอะไรโลก บรรลุโมกขะ ซึ่งโมกขะเนี่ยมันต้องไปรวมกับอะไรจ้ะเด็กๆจินตนาการนะโลกพราหมณ์ฮินดูจะมีความเชื่อว่ามีวิญญาณใหญ่ คำว่าใหญ่เนี่ยคือคำว่าบรม วิญญาณคือคำว่าอาตมันเอาสองคำนี้มาทำไมกันมันรวมกันเป็นปรมาตมันวิญญาณใหญ่บึ้มมโหฬารเกิดขึ้น โอเคจากนั้นจะมีวิญญาณย่อยหลุดออกมาดังปุ๊ชหลุดออกมา แล้วมันจะไปรวมกับอะไรโลกกับสิ่งมีชีวิตมันไอ้วิญญาณย่อยที่ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรโลก อาตมันเข้าใจป่ะอาตมันเนี่ยเป็นวิญญาณย่อยพอไปรวมกับสิ่งมีชีวิตปุ๊บเนี่ยถ้าสิ่งมีชีวิตนั้นนะฮะเรียนสามารถปฏิบัตินะตามหลักธรรมของพราหมณ์ฮินดูจะสามารถทำไมได้หลุดพ้น ถ้าหลุดพ้นเนี่ยจะไปรวมกับอะไรโลกปรมาตมันอย่างถาวรกับวิญญาณใหญ่ก้อนนี้อย่างถาวรและไม่ออกมาอีกเลยนี่เป็นความเชื่อนักเรียนนะการที่มารวมกับวิญญาณใหญ่เขาเรียกว่าการบรรลุสู่โมกขะโอเคถามว่าเด็กๆการที่คิดว่าต้องกลับไปรวมเนี่ยเป็นการยึดมั่นถือมั่นหรือไม่ตอบ ยึดมั่นไหมโลก ยึดมั่นถือมั่นดังนั้นการยึดมั่นถือมั่นนักเรียนนะของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาจะใช้เรียกว่าอัตตา นี่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศาสนาของเขานักเรียนของเขา โอเคทีนี้มองกลับมาหาของเรา นักเรียนพุทธถ้าเกิดบรรลุนิพพานแล้วไปไหนโลก นิพพานแล้วไปไหนจ๊ะ ไปไปไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมนักเรียนรู้แต่ว่าไปแล้วเนี่ยกลับมาไหมโลกไม่กลับดังนั้นไปไหนไม่รู้รู้ว่าไปแล้วไม่กลับจับต้องได้ไหม ไม่ได้ในเมื่อไม่ได้มันต้องเป็นอะไรโลกไม่ยึดมั่นถือมั่นก็คือเป็น อนัตตา นี่เด็กๆได้ละเพราะฉะนั้นเราได้จุดต่างแล้วระหว่างอะไรโลกพราหมณ์ฮินดูกับพุทธระหว่างโมกขะกับอะไรโลกกับนิพพานทำให้อนัตตาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์สุดยอดนะฮะเรียนนะของอะไรโลกของศาสนาพุทธโอเคเคลียร์นะลูกนะต่อไปเป็นอาจารย์นักเรียนศาสนาคริสต์ก็อยู่อาณาจักรของพระเจ้าอิสลามก็อะไรโลกอัลเลาะห์ตอบครูโลกศาสนาอะไรที่มีพื้นฐาน ร่วมกัน พื้นฐานร่วมกัน ยิวตามด้วยคริสต์แล้วก็อิสลามศาสนาที่ครูพูดมาสามชื่อเมื่อสักครู่นี้ศาสนาไหนที่ฟังนะโลกมีความเชื่อเรื่องการอวตาร อวตารไม่ใช่หนังนะฮะที่เป็นตัวเขียวๆไม่ใช่โลกอวตารลงมาเนี่ยใครมีความเชื่อเรื่องนี้ตอบครู อะไรโลก อิสคริตไม่มี อะไรโลกแกอย่าเอามาเหมารวมนะโลกนะอะไรจ๊ะอาจารย์รีบคิดโลก ยิวกับ กับอิสลามผิดนะฮะนักเรียนพื้นฐานร่วมกันมีความเชื่อเรื่องการอวตารก็คือศาสนาแรกคือยิวนะกับคริสต์อันที่สองคือคริสต์สองอันนี้เชื่อว่ามีการทำไมโลกอวตารลงมาที่เรียกว่าพระเมสสิอา เข้าใจป่ะเรียกว่าพระเมสสิอาแล้วศาสนายิวกับคริสต์เนี่ยศาสนาไหนเจอพระเมสสิอาแล้ว เออมีหนึ่งอันที่เจอแล้ว คริสต์เจอแล้วก็คือใครโลก พระเยซูเข้าใจป่ะแต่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 ยิวเจอหรือยัง ยิวยังไม่เจอทุกวันนี้ยิวยังคงทำไมอยู่โลก ยังคงรออยู่เข้าใจป่ะนะแล้วมันก็นำไปสู่มูลเหตุในการอะไรโลกใส่ร้ายป้ายสีใครจ๊ะพระเยซูจนนำไปสู่การถูกตรึงไม้กางเขนในวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่เขาเรียกว่า Good Friday นี่คือข้อข้อสอบเก่านะฮะนักเรียนเข้าใจยังเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยิวยังคงรออยู่แต่ถ้าเกิดยิวเชื่อว่าเยซูคือเมสสิอาปุ๊บทุกอย่างทำไมจ๊ะจบกลายเป็นศาสนาเดียวกันแต่อิสลามเนี่ยถึงแม้ว่าพระเจ้าคนเดียวกันแต่อิสลามเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงแค่ สภาวะเดียวไม่มีการอวตารลงมานักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นความเหมือนและความต่างนักเรียนต้องแยกได้ จะต้องแยกได้นักเรียนต่อไปเป็นนักเรียนนะศาสนาซิก คำว่าซิกอันนี้นักเรียนนะก็คืออ๋อลืมไปนะว่ากระดานอยู่นี้นักเรียนก็นะก็คือจะเป็นลักษณะคือการยึดมั่นในธรรม ยึดมั่นในธรรมเอ๊ คำสอนนี้คุ้นๆถ้าคุณครูจะออกข้อสอบอาจจะถามว่านะจุดมุ่งหมายสูงสุดของคริสต์เนี่ยคล้ายๆกับ นักเรียนศาสนาอะไรที่บอกให้ยึดมั่นในธรรมแทน ศาสนาในโลกศาสนาพุทธพุทธสั่งว่าคือถามบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพระอานนท์ไปถามว่าจะให้ยึดอะไรแทนพระพระพุทธองค์นักเรียนนะสิ่งที่พระองค์ตอบมาคือยึดอะไรโลกยึดธรรมะเข้าใจป่ะมันมาตรงกันพอดีจึงสามารถนำมาใช้ในการเปรียบเทียบได้นะพุทธก็ให้ยึดมั่นอยู่ในธรรมเช่นเดียวกันเข้าใจนะโลกโอเคต่อไปจะ เด็กๆศาสนาสากลที่ครูพูดมาเนี่ยแบ่งเป็นนะสากลกับประจำชาติ ตอบครูโลก บ้านเราเนี่ยนะศาสนาพุทธถือเป็นศาสนาประจำอะไรโลก ประจำชาติถ้าเกิดสากลมีศาสนาอะไรบ้าง คริสต์กับ อิสลามเท่านั้นนะที่เหลือถือเป็นศาสนาท้องถิ่นหรือศาสนาประจำชาติทั้งสิ้นนะนักเรียนนะอันนี้ถือว่าไม่ยากจนเกินไปเด็กๆฮิจเราะห์แปลว่าอะไรโลก อพยพ แปลว่าการอพยพจำไว้นะเป็นการย้ายเมืองจากอะไรโลกเมกะไปยังเมืองเมดินาจะบอกว่าพวกนี้นักเรียนสามารถจะอ่านได้หมดให้นักเรียนนะซึ่งก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะสำหรับเป็นพื้นฐานของศาสนาเทรนด์ข้อสอบเดี๋ยวนี้ คือมันออกมาจนพรุนแล้วนักเรียนข้อสอบเนี่ยออกจนพรุนแล้วซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมามันเริ่มมาเจาะเกี่ยวข้องกับเมือง เข้าใจป่ะเมืองที่เกี่ยวข้องกับศาสดาเนี่ยมันเริ่มหาแล้วหรืออยู่ดีๆโค้ดคำพูดขึ้นมาก็ถามว่าเป็นคำพูดของศาสดาองค์ใดศาสดาองค์ใด ตายไปแค่นักเรียนคือเราไม่ได้เกิดร่วมยุคกับศาสดาเราก็ไม่รู้ว่าท่านพูดอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้เป็นข้อสอบที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันที่ควรต้องติดตามดูโลกนะ ทางด้านขวานะจ๊ะเมืองสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสนาโลกคานาอันเมืองแรกถามว่าสำคัญอย่างไรเอางี้ดีกว่าปัจจุบันเนี่ยนักเรียนมันอยู่ที่ไหนก่อน เพราะฉะนั้นตอบโลกคานาอันอยู่บริเวณปื๊ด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  อุ๊ยประเทศนี้กำลังดัง ซีเรียนักเรียนนะมองมาข้างๆซีเรียปุ๊บเจออะไรโลก เลบานอนเดินลงมาข้างล่างปุ๊บจะเจออะไรโลก อิสราเอลเห็นไหมนักเรียนคานาอันเนี่ยก็อยู่บริเวณในแผนที่ที่คุณครูเปิดนี่แหละสีแดงๆที่เห็นอยู่นักเรียนนะก็ถือว่าเป็นดินแดนที่เกิดเป็นพันธสัญญาที่เกิดขึ้นนะระหว่างพระเจ้ากับชาวชาวยิว นะได้บอกว่าอะไรโลกคือพระเจ้าสัญญาบอกว่าอนาคตเนี่ยจะให้อะไรลูกชาวยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่ ยิ่งใหญ่ นี่จึงเป็นดินแดนที่เรียกว่าดินแดนแห่งอะไรโลกพันธสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับใคร คนยิวนั่นเองนะนี่คือคานาอันอยู่ที่นะในรูปก็คืออิสราเอลโอเค ต่อโลกอันที่สองโลกอันที่สอง อันที่สองคือเบธเลเฮม เออเกี่ยวข้องศาสนาอะไรโลกตอบเลยคือคริสต์เป็นที่ประสูติของใคร พระเยซูใส่ลงไปให้เรียนเป็นที่ประสูติของพระเยซู นะก็คืออยู่ที่อิสราเอลเช่นเดียวกัน นะอยู่ที่อิสราเอลเช่นเดียวกันนะตามตามแผนที่ โอเค ทันนะโลก นะ ต่อไปต่อไปต่อจะบอก